สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ อยากจะมาตอบคำถามจริงๆเลยค่ะ วันนี้ก็หลายๆคนที่ถามและทิ้งข้อความเข้าไปที่ทลายที่หนิงขึ้นให้เนาะ คนที่หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ หนิงก็จะได้ตอบเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ได้พูดคุยกันทำวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับสาวๆที่ให้หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ แต่คำถามวันนี้นะคะ หนิงจะมาถามมาตอบคำถามเพื่อให้คุณได้หายข้อสงสัย ในการที่คุณจะเดินสายฝอหลายคนถามหนิงว่าพี่หนิงหนูใช้แปลภาษา นะคะใช้ Google แปลภาษาค่ะในการแชทในการพูดคุยกับฝรั่งนะคะ คุยกันมาเป็นปีแล้ว แล้ว วันนี้เขาหายไปหนูเศร้ามาก หนูเสียใจมากเลยค่ะทำไมเขาถึงหายไปนะคะโอเค เราจะมาตอบไปด้วยกันคนไหนที่รู้ตำแหน่งหรือรู้ความเป็นไปหรือมีประสบการณ์นะคะทักที่คอมเมนต์ได้เลยเพื่อเป็นการยืนยันในสิ่งที่คุณว่าเอ้ยฉันเคยนะ ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะนะคะหลายคนบอกโอ้ยฉันได้ภาษาฉันได้ใช้แปลภาษานี่แหละเลยได้สามีจากการแปลภาษานะคะก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือบอกว่าคนที่ฉันใช้แปลภาษาแล้วเนี่ยฉันเสียผู้ชายเพราะแปลภาษาก็คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกันนะคะโอเคสิ่งที่คุณถามมาวันนี้สำหรับตัวหนิงหนิงอยากจะตอบคุณว่านะคะการแปลภาษา Google Translate นี่แหละที่เรารู้กันนะคะช่วยได้ไหมมันช่วยได้อยู่แค่ระดับหนึ่ง แค่การแชท ถ้าคุณไม่เข้าใจแล้วคุณใช้ Google แปลคำนี้เออไม่เข้าใจคำนี้อยากจะพูดคำนี้แหละแต่แปลไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาพูดว่ายังไงนะคะใช้ Google ได้แต่ถ้าคุณพูดทั้งประโยคยาวปืดแล้วก็ก๊อปประโยคทั้งหมดนั่นนะไปให้ฝรั่ง เคลียร์นะฝรั่งจะงงง เพราะบางทีแปล Google ที่คุณแปลไปนะมันอาจจะใช้คำพูดที่คุณ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ใช้ภาษาไทยที่แบบถูกต้อง Google ก็จะแปลผิดเคลียร์ป่ะทีนี้เวลาคุณส่งทั้งหมดไปให้ฝรั่งเนี่ยถามว่าคุณแปล Google แล้วคุณพูดเออฉันพูดภาษาไทยเคลียร์ปุ๊บเลยแล้วมันขึ้นภาษาอังกฤษให้ฉันปุ๊บโอ้ยดีใจส่งที่ฉันส่งไปนี่แหละที่ฉันมันไอ้ที่ Google มันขึ้นนี่แหละส่งไปให้ฝรั่งหมดเลยซึ่งคุณก็ไม่รู้แล้วไม่ได้อ่านอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยมันใช่ในสิ่งที่เราจะต้องการจะส่งไปหรือเปล่า คุณเห็นมันเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บคุณก๊อปแล้วคุณส่งไปให้ฝรั่งเลยแล้วที่สำคัญฝรั่งเนี่ยก็ไม่เข้าใจภาษาไทย เขาจะเข้าใจแค่ภาษาอังกฤษที่คุณส่งไป คุณส่งไปยังไงเขาเข้าใจแบบนั้น ทีนี้เวลามันเข้าใจกันแบบนี้ปุ๊บถ้ามันคุณส่งผิดถ้า Google มันแปลผิดเขาก็จะเข้าใจผิด ถ้า Google แปลถูกเขาก็เข้าใจถูกเคลียร์ป่ะนี่คือสิ่งที่แบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ทีนี้เวลาคุณแชทเนี่ย เขาขอวิดีโอคอลคุณก็ไม่กล้า call เพราะคุณใช้แปลภาษา คุณใช้ Google Google แปลไม่ได้ Google แปลให้คุณไม่ได้ในเวลาเขาวิดีโอคอลใช่ไหมคะ ทีนี้เพราะคุณไม่ได้มีเครื่องหลายเครื่อง คุณมีเครื่องโทรศัพท์เครื่องเดียว คุณก็เลยคุยไม่รู้เรื่อง แล้วคุณก็ไม่อยากจะใช้ ไม่อยากจะวิดีโอคอลก็ใช้แปลอย่างเดียว เวลาคุณทำอยู่แบบเนี้ย ฝรั่งเนี่ยจะรู้สึกว่า อืม ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า มันไม่อยากจะไปต่อ เขาก็เลยหยุด หยุดความสัมพันธ์ที่จะคุยกับคุณ เคลียร์ปะหลังจากนั้นเขาก็หาคนใหม่สิคะ หาคนใหม่คนที่คุยภาษาอังกฤษได้ คนที่สามารถสื่อสารพอจะได้ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป๊ะเวอร์ แต่มันคือพอจะได้ คนที่หนิงเคยเป็นโค้ชให้ ที่หนิงเป็นโค้ชให้ แล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาเรียนภาษาอังกฤษพอสื่อสารรู้เรื่องได้ แล้วเขาก็วิดีโอคอลกับฝรั่ง เขาก็ได้มามีผัวมีเมีย มีผัวเป็นผัวเป็นเมียกันจนทุกวันนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องชัดเป๊ะเวอร์ เพียงแต่ว่าให้พอสื่อสารได้ แล้วที่เหลือคุณไปเรียนเอา ถ้าคุณอยากจะบอกว่าเพื่อเรียนเอาเป็นโน่นเป็นนี่ คุณก็ไปเรียนเอา ให้มันได้ แต่ในการที่คุณเล่นสายฝอเดินสายฝอ คุณจะต้องพอคุยและสื่อสารรู้เรื่อง เขาถึงอยากจะไปต่อกับคุณ อย่าลืมปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้หมายความว่าเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วที่หาผัวฝรั่ง คือความแตกต่างมันต่างกัน แล้วฝรั่งเขาก็ไม่ได้เหมือนสมัยเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว ความคิดความอ่านเขาแตกต่างกันไปแล้ว ซึ่งฝรั่งเนี่ยพัฒนาเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นคุณบางคนเนี่ยฝรั่งคุยกับคุณเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมต้องใช้แปลภาษาอีกแล้วอะซึ่งเขาก็ไม่ชอบ บางคนบอกฉันกำลังเรียนอยู่นะ แล้วอยากจะคุยกับเธอ เขาบอกเลยเขาไม่ว่างที่จะมานั่งสอนพวกเธอ ถ้าคนจริงๆจังๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสแกมเมอร์ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันสอนเธอเองโน่นนี่นั่น นั่นคือสแกมเมอร์ หรือบางคนที่แบบไม่ได้คิดอยากจะอะไรอะพูดคุยไปวันๆนั่นแหละ ไม่ต้องไปเรียนมันหรอก ไปวันๆ อย่างเงี้ย คือมันก็แล้วแต่คนเนาะที่เราจะเจอ เพราะฉะนั้นหนิงพูดเป็นเจาะระบุเจาะจงไม่ได้ เป็น standard ไม่ได้ คุณจะต้องดูเป็นคนๆไป แต่หนิงชัดเจนภาษาอังกฤษ คุณจะต้องสามารถและพอจะสื่อสารได้ แล้วสามารถวิดีโอคอลได้ ฝรั่งถึงจะไปต่อกับคุณ ต่อให้คุณคุยเป็น สาม ปี สี่ ปี ถ้าคุณไม่ได้ภาษาแล้วไม่เคยวิดีโอคอลเลย อย่าคิดว่าเขาจะเอาคุณนะคะ ฝรั่งเนี่ยส่วนมากเขาจะต้องอยากเห็นตัวตนจริงๆกับคุณ เห็นหน้าเห็นตาจริงๆ มีปานมีกะ มีริ้วรอย มีตีนกา เยอะหรือเปล่าเนี่ย เขาก็อยากจะเห็นค่ะ ต่อให้ถ้าคุณจะมีตีนกา มีฝ้า มีกะ เยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขาชอบคุณยังไงเขาก็รักคุณค่ะ แต่ถ้าคุณจะหน้าใสปิ๊ง เป็นแบบหรือขาวเป็นอ่าเขาเรียกอะไรไข่ปอกสวยงามขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบค่ะ ซึ่งตรงนี้มันมันไประบุหรือเจาะจงไม่ได้ เอาเป็นว่าเป็นตัวของตัวคุณให้เยอะที่สุด แต่ที่สำคัญภาษาอังกฤษคุณต้องได้ เคลียร์ไหมคะ ถ้าคุณอยากจะให้หนิงเป็นโค้ชหรืออยากจะให้หนิงสอนภาษาทักหนิงมาที่ ไอ ดี ไลน์ สองห้าหนึ่งห้า เอ็น ไอ เอ็น จี ขึ้นให้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกันไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ